ก้อยลิ้นเด้อจ้าเด้อแซ่บๆน้ำกันมา
เอาละหลังจากที่เฮาย่างลิ้นไว้เรียบร้อยแล้วเฮาก็มาหั่น
จ้า
แต่ว่าเฮาสิเอาไปก้อยครับผม ก้อยครั้งนี้ เฮาจะเป็นลักษณะก้อยแบบคล้ายๆน้ำตกครับผม
จ้า
อ่าก้อยแบบ คือน้ำตกเลยมันเถอะ เอาละครับผมหอมดงหอมแดงพริก สามเกลือของเรียบร้อยครับผม จัดการปรุงไปเลยก็แม่แซ่บๆเดิมเห็นได้
น้ำปลา นัว
โอ้โห
แนวพาแซ่บ <laughs>
พริกป่นเพิ่มอีกว่ะ
เพิ่มอีกจ้า ข้าวคั่วหลายๆจักหน่อยเออเอาแค่อำลำก็พอจ้ะ
งาน
อ้าว คั้นให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อกันสักกันเลย นี
เพราะว่า
่
<coughs> ลิ้นเฮานี่มันแห้งมันบ่ล่ะแม่
เพราะว่า จ้ามันมันกรอบนอกนุ่มในข้างในยังมันยังฉ่ำอยู่นะ
อ่า อ่า
ต้องคั้นให้มันเข้ากันนะ
เทคนิคของเราคือต้องคั่นมันเนาะ
จ้านี่ นี่
เอา ได้ดิ
สิบ
อ่ะชิมเบิ่ง เป็นจังได๋แม่ โอเคยัง มันสุกแล้วล่ะวะ
สุดยอด
มันบ่ สุดปิดท้ายด้วยหอมเรียบร้อยลูกโดดพร้อมเอา โอ้
ไปหาหมองกินเฮา
สวัสดีครับผมนายฮ้อยเผือกวิธีการเท่าครับผม
สวัสดีจ้า
มามื้อนี้ก้อยลิ้นเด้มื้อนี้
มามื้อนี้ก้อยลิ้นจ้า
ครับผม
ก้อยลิ้นกับสมตอน
สมตอน
<laughs> คืออยากกินสมตอนไม่ได้กินหลายมื้อแล้ว
โอ้ เสียบสมตอน
<coughs> มันยังอยู่ห่อเดียวมื้อนี้ <laughs> จัดการซะเลย มา
กินน้ำกัน
เออ
คือฟ้าคือฝนน้ำมือเนาะ บรรยากาศก็ดีนะครับผม
อ่ะอันนี้พักกันจองก่อน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
จัดไปจัดไป
เอา นี่ โอ้โหตอนทั้งที่เลยนี่
<laughs> มาเด้อจ้าเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกล มา มื้อนี้พากินข้าวกับก้อยลิ้นละมื้อนี้ <laughs> มา อืม ยอดบกกอกคือเก่าล่ะ <laughs> อืม
อืม อืม อืม
กินข้าวน้อยๆกินกับได้หลาย ว่างแล้ว
อืม
เนี่ยบักกอนเราเรียกน้ำใหญ่ดีดี <laughs> กระดู
อืม เวลาเขาสิก้อย อันเขาเอาไปย่างด้วยกัน
จ้า
ลวกน้ำร้อน เอาไปย่าง
<laughs> อืม
อืม ว้าว
อืม เป็นยังมากรอบปะ
ก็เอาไป ย่างไฟมันก็เลย เพิ่มความ กรอบขึ้นมา
หอมความ
จากนั้น เป็นเวลาที่ก้อยเนาะ ให้คั่นเอา คั่นมันก็ได้เข้าเนื้อ
จ้ะ เพราะลิ้นมันจะแข็งหน่อยหนึง
มัน
จ้ะ อืม
โอ้โหใจจุงมา
<laughs> ว่างยานะห้อย อืม
ให้เข้ามา
<laughs>
ครับผม
จ้า พี่น้องเป็นยางผ่านไปตลาด <laughs> อืม
ว่าแบบนี้ก็แซ่บอีกแบบนึง มันสิแห้งดี
ก้อยแห้ง
อืม
หรือแบบมึงเฮ็ดก้อยแบบ ย่างนิดๆแม่พ่
อันนั้นก็สิเหนียวหน่อย
อย่างนิดๆแล้วก็มาซอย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 แบบเฮ็ดเฮ็ดอ่ำก็ได้จ้ะ
อืม
จับกัน เดี๋ยวมื้อหน้าจังไปเฮ็ดอ่ำ อ่ำลิ้น
อืม อืม
มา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  กินกินข้าวใกล้ถนนกับพี่น้องหลาย โอ้ย เอาไปนี่ล่ะ
หลายอะการอาหารก็เฮ็ดหลายบ่ได้
<laughs>
เฮ็ดอย่างละอัน กินมื้อละนิดละหน่อยกินจั่งใดก็บ่เบิดดอก
กินสองคนตายาย
แฮ่งหลายหลายแฮ่งเลือก ใครแน่แต่บ่มีตัวเลือก แต่หากแซ่บเด้ ต้องเฮ็ดให้แซ่บไปได้เด้ เออหั้นกับข้าวอย่างเดียว
โอ้ ลูกโดดเป็นคำ คำละหน่วย อืม
โอ้ ส้มนี่ก็แตะจมูกเหลือเกิน
เดี๋ยวนุ่ม เล่มเหนียวประกอบ กินลาบกินก้อยมากมาก อ๋อ <laughs> ของแซ่บ
อ่า
กินของแซ่บคือว่าปากเบาๆนะ
อืม ก็คืออย่าง นี่แหละกันแนวแซ่บนะเฮ็ดให้เบิ่งทุกมื้อทุกมื้ออะมีแต่แนวแซ่บๆแนวเจริญอาหาร อืม เดี๋ยวจะอธิบายคำนี้ก็มาอวดเด้อ อืม
ส่วนจะเป็นเมนูได้นะ ทั้งย่าง <laughs> ขั้นตอนแรกก็ย่างแล้วก่อน
ไปลวกน้ำร้อน
ลวกน้ำร้อนก่อน
เอามาย่าง
จังไม่ย่าง มันจังนุ่ม
เอาไอ้ ตัวสากๆมันออกไปก่อน
โอ้ นี่มือนี่อ่ะก้อยลิ้น มันกินเกลี้ยงตับ อืม
อืม โอ้
อืม สุดยอด
ก็คือที่กินแค่ยิ้มนี่แหละครับผม แซ่บคือเก่าแหละครับ บ่มีมื้อใดที่บ่แซ่บแต่มื้อใดบ่แซ่บก็คือมื้อป่วยครับ แล้วก็ต้องไปหาหมอพร้อม แล้วมื้อกินข้าวบ่แซ่บ พยายามกินข้าวให้แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดอยู่ให้กิน ผู้เฮ็ดเฮ็ดให้แซ่บๆผู้กินก็อย่าตีหลาย เออแซ่บบ่แซ่บ
ขั้นตีบ่ได้กินเลยยายนุ่ง
อ่า
คันน้ำหอยตียายนุ่งไม่ได้กินเลย
ถ้าบ่แซ่บก็ว่าแซ่บโลด เทคนิคมันง่ายๆแค่นั้น อันนี้แซ่บอีหลียอมรับครับผม
จ้า
กินแค่ ให้รู้รสชาติกินแค่อิ่มพออย่ากินให้แน่นเกินไปครับผมสำหรับคนที่มีอายุหลายๆจังสองคนตายายอย่างนี้
จ้า
ก็กินพอประมาณ
กินแค่อิ่มเนาะพอเนาะ
ครับผม บ่ได้ถือว่าต้องกินให้ ให้เกลี้ยงให้เบิดเนาะ
จ้า
เอาแค่ รู้สึกว่าเจ้าของ หมดความอยากแล้วก็พอครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คือเก่านั่นแหละครับผม
<laughs>
หักแนวให้เผือกวิถีอีสานเฮากับเยนุ่งก็กดไลค์กดแชร์คือเก่าอยู่ดีแม่กับทุกคนเด้อครับผมสวัสดีครับ
จ้าอย่าถิ่มอย่าปากันเนาะ สวัสดีจ้า